สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอข่าวเรื่องการจำคุกครูไพบูลย์ แปด ปีนะครับ จากที่วันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือศาลอุทธรณ์ภาคสี่เขาทางศาลเนี่ยก็มีคำพิพากษายืนนะครับ ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดหนองบัวลำพู ให้จำคุกครูไพบูลย์หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือนายไพบูลย์แสงเดือนเนี่ยเป็นเวลา แปด ปีในฐานพรากผู้เยาว์นะครับ แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่อดีตภรรยาซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนี้นะครับ อันนี้เราก็จะต้องมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้าง อันนี้ประเด็นแรกก็คือครูไพบูลย์เนี่ย ทำไมมันถึงยังเป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ทั้งๆที่อดีตภรรยาเขายอมนะครับ ในคดีนี้อดีตภรรยาของครูไพบูลย์กับตัวของครูไพบูลย์เนี่ยคือเขาชอบพอกันตั้งแต่ตัวของอดีตภรรยายังเรียนอยู่ชั้นม สี่ ส่วนครูไพบูลย์เนี่ยก็คือยังเป็นครูในโรงเรียนเดียวกันนะครับ แต่เนื่องจาก แม่อดีตแม่ยายเนี่ยครับก็คือเขาไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีการร้องเรียนต่อผู้ใหญ่บ้านพร้อมทำบันทึกครับว่า ครูไพบูลย์เนี่ยเขาไปล่วงละเมิดทางเพศอดีตภรรยาในขณะที่อดีตภรรยาเนี่ยยังเป็นผู้เยาว์อยู่ นะครับและตัวของแม่ยายก็คือไม่ยินยอม โดยตกลงมีการตกลงกันต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านก็คือทางครูไพบูลย์เนี่ยจะต้องนำเงินมาจ่าย หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าผิดนัด ก็คือจะต้องจ่าย สองแสน บาทแล้วก็ยอมให้อดีตแม่ยายเนี่ยก็คือแม่ของอดีตภรรยาเขาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็คือ ก็คือข้อเท็จจริงที่ตามมานะครับก็คือ ตัวของครูไพบูลย์เนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินแสนบาทมาจ่ายทั้งไม่ได้สู่ขอแต่งงานกันตามประเพณีถึงแม้ว่าอดีตแม่ยายเนี่ยเขาจะแบบอยากจะดำเนินคดีนะครับแต่ว่าไม่อยากขัดลูกสาวก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับเป็นเหตุให้ อดีตภรรยาเนี่ย ก็มีการคบหากับครูไพบูลย์เรื่อยมาจนกระทั่งมีลูกด้วยกันนะครับ กรณีนี้ก็คือเป็นการพรากผู้เยาว์ซึ่งอายุมากกว่า สิบห้า แต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปจากบิดามารดาเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารนะครับ โดยผู้เยาว์เต็มใจไปด้วย ซึ่งในส่วนของมาตรานี้นะครับก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามหนึ่งเก้า นะครับซึ่งไม่ต้องยินยอมคุณก็ผิดได้นะครับ อันนี้การกระทำมันก็จะครบองค์ประกอบความผิดตามมาตรา สามหนึ่งเก้า แล้วนะครับก็ครูไพบูลย์ก็จึงมีความผิดตามมาตรานี้ครับ แล้วในส่วนของการสั่งคำร้องขอปล่อยชั่วคราวเนี่ย ทำไมถึงต้องให้ศาลฎีกาเป็นคนสั่งในกรณีนี้เนี่ยครับก็คือคดีของครูไพบูลย์ที่อ่านคำพิพากษาไปเนี่ยเป็นคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคสี่ แล้วก็อ่านโดย คำพิพากษา อ่านขออภัยครับ ในส่วนของคำพิพากษาตรงนี้ก็คือมีการส่งมาอ่านที่ศาลชั้นต้นที่ได้ตัดสินคดีนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยหก วงเล็บสี่นะครับ ที่จำเลยเนี่ยเขาสามารถยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อศาลชั้นต้นที่ตัดสินหรือชำระคดีนั้นนะครับ ในส่วนของ การยื่นอุทธรณ์ฎีกานะครับ ถึงแม้ว่าจะยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาแล้วก็ ยื่นต่อศาลชั้นต้นได้ตามผลของมาตรานี้นะครับ โดยในกรณีที่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย ที่ได้ยื่นกับศาลชั้นต้นที่พิจารณาคดีนี้นะครับ ก็ จะต้อง ให้ศาลชั้นต้นเนี่ยรีบส่งคำร้องตรงนี้ ไปยังศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเพื่อพิจารณาสั่งคำร้องด้วยนะครับ ตามมาตรา หนึ่งร้อยหก วรรคท้ายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ